หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับ นี่คือชุดสงกรานต์ถุง ข้างในนี้จะมีน้ำหอมน้ำอบเด็กๆ รู้จักไหมครับเนี่ย มีขันโบราณด้วย ชุดนี้เอาไว้ไหว้คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะ เอาไว้รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ วันนี้วันสงกรานต์เรามาผสมแป้งกันไหมเดี๋ยวเราไปแอบเซอร์ไพรส์คุณปู่กับคุณย่า ยังไม่มีใครปะแป้งคุณปู่คุณย่าเลยอ่ะผสมเลยครับผสมเลย ข้างในนี้นะครับจะมีน้ำอบขนาดกลาง มีดินสอพอง มีแป้งกระป๋อง มีขัน อ๋อ ดินสอพองจิ๋ว นี่ทุกคน ดินสอพองจิ๋วเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเม็ดใหญ่ครับทุกคน นี่อันนี้เป็นแป้งดินสอพองแบบใหญ่
อันนี้เราต้องใส่แบบอันใหญ่
อันใหญ่เราใส่ขันนี้ โอเค
อันนี้
เราจะใส่น้ำนิดๆก่อนนะ แล้วก็ใช้มือกดๆ ถ้าใส่น้ำเยอะอ่ะมันจะไม่ดี มันจะเหลว
นี่
อ่ะใส่นิดนึง
เดียว
โอเค
กด
ใส่นี้อีก ใส่นี้อีก เดี๋ยวพ่อใส่นี้ให้ โอเค กดกดกด
กด
โอเค
บิงกับเขาปั้นช่วยกันกด
เชิญกดเชิญกด แล้วสุดท้ายนะครับ นี่ อันเนี้ยจะทำให้น้ำของเราหรือดินสอพองของเรากลิ่นหอมมากเฮ้ยทุกคน ดมสิไบร์ทดมสิ
โอ้โห
อะไรอะ
หอมไหม
หอม
มันคือน้ำอบ
อ่ะ
น้ำนี่
หอมแล้วหอมแล้วอ่ะบดอีกหน่อยนึงเฮ้ยทุกคน เสียงมาเบานะ ปู่กับย่ากำลังมาแล้วเร็วๆวิ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเขาเห็น เฮ้ยมาแล้ว จ้าเอ๋ โอ้โหโดนแล้วย่าโดนแล้ว โอ้โหไม่ต้องเยอะขนาดนั้น เอาแบบน่ารักน่ารักอ่ะนะโอเค นี่ปู่มาแล้วปู่มาอีกคนหนึ่งแล้ว ปู่โดนแน่ สวัสดีวันสงกรานต์นี่ ขอให้คุณปู่ร่างกายแข็งแรง <laughs> ดูพี่เบสปะปู่ดิเต็มหน้าผากเลย <laughs> นี่บิงไบหลังเนี้ยมีเด็กกับคนแก่ด้วยป่ะเราไปปะเด็กกันอุ้ยอุ้ยอยู่นี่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 อุ้ยไปไหนเนี่ยไปไหนครับหนูไปไหนครับขอปะแป้งหน่อยอุ้ยโดนลุมแล้วโดนลุมโดนลุมโอ้โหน่ารัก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีอุ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว น้องคนนั้นหนีโดนลุมแล้วโดนลุมแล้ว ตัวเล็กโดนลุมไหนขอแบงค์แปะหน่อย สวัสดีครับ โอเคฝากพ่อแบงค์มั่ง สวัสดีนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกหลานไปนานๆอ่ะบิงไบปะยังคะบิงไบปะหน่อยค่ะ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  <laughs> ไป ขอบคุณนะครับ โดนแน่โดนแน่โดนเต็มเลยเบาๆนะเบาๆสวยๆปะแบบสวยๆอ๋อสวัสดีปีใหม่ครับอ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ค่
สวัสดีปีให ไม่ครับ โอเคครับทุกคน และตอนนี้ได้เวลาแห่งความสุขแล้วครับสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม และสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน นี่ เดี๋ยวเราจะพกความอร่อยไปเล่นน้ำสงกรานต์เราขึ้นรถกันไหมล่ะ ขึ้นรถกระบะกันไหมอ่ะถือไปเลยครับ เดี๋ยวเรากินอันนี้ไปด้วย เล่นน้ำสงกรานต์ไปด้วย สนุกแล้วก็อร่อยเลยครับ ไปทางนี้เลยครับ กระบะของเราก็คันเล็กแค่นี้มันจะมีน้ำเยอะหรอ โอ้โห
มันไม่ใช่ถังแต่มันคือสา
ใช่ มันเป็นสระน้ำเป่าลมที่อยู่บนกระบะ ถอดรองเท้าแล้วลงเลย เอาละครับ เราก็ลงกันแล้วครับ โอเค โอเค ลงแล้ว โอ้ยโอ้ยเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นโอ้ยโอ้ยน้ำมันร้อนเหรอไหน โอ้ น้ำอุ่นๆ
เราจะแวะซื้อน้ำแข็งกันนะครับ
อ๋อ พี่เบส
น้ำแข็ง
เราใส่น้ำแข็งกันไหมโอเค บ๊ายบาย เอาละครับทุกคน ทุกคนเตรียมพร้อมนะ ข้างหน้าเรามีด่านสงกรานต์ปืนเราพร้อมไหมสูบน้ำเตรียมยัง เอาแล้วนะครับ เราแอบไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งแสดงตัว เอาละครับ เอาละครับ แอบไว้ก่อน ดูซิมีใครไหมหุยมีนะ มีนะ บิงบิงระวังนะ เขามาแล้วนะ นี่ไงล่ะ โอ้ เร็วสู้สู้โอเค เร็ว ยิงแม่นๆหน่อยพี่เบส เบสยิงแม่นๆหน่อย พี่เบส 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 พี่เบสครับปั้น ถ้ามีใครรู้จักบิงไบค์บอกเลยนะพ่อแบงค์เตรียมขนมสแน็คแจ็คมาแจก โอเคครับทุกคน เราเจอน้ำแข็ง เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งในนั้น น้ำจะได้เย็นๆ โอ้โหก้อนใหญ่เลย ใหญ่มาก ว้าว น้ำมันจะเย็นเลยนะ ว้าว น้ำแข็งมาแล้ว นี่เด็กๆเด็กๆรู้จักบิงไบค์ใช่ไหมอ่ะ เอาขนมมาฝากหนึ่งห่อ โอเคแบ่งกันกินเลยนะ
อยากเปียกครับอยากเปียกครับว้าว
โหทุกคนตรงนี้เขามีปืนใหม่เนี่ยปืนเขาแรงมากเลยอะโอ้ปืนเขาเล็บโอ้โหโอ้โหปืนเขามาเป็นละอองเลย เขาเป็นปืนล้างรถอะ เอาแล้วเอาแล้วบิ๊กไบค์สู้บิ๊กไบค์สู้เขาโอ้โหน้ำเย็นเร็วก็เบสเร็วดิเบสสู้หน่อยเบสเร็ว เร็ว ยิงเร็วยิงยิงยิงโอ้ย อุ้ยไอ้อ้อมดูปืนดิปืนมันไม่ออกอะ ปืนอันนี้มันไม่ออก ปืนนี้มันออกเป็นฉี่เลยอ่ะออกเป็นฉี่เลย โอ้ยทุกคนเราเจอช้าง ช้างฉีดน้ำสงกรานต์นี่ข้างนี้นี่เนี่ย น่าสองตัวนี่ นี่ตัวนึงนี่ช้างเล่นน้ำสงกรานต์นู่นตรงนั้นก็มีตรงนั้นมีช้างอยู่เต็มเลยมาแล้วช้างมาแล้ว ช้างมาแล้ว เอาแล้วช้างมาแล้วช้างมาแล้วโอ้ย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 ช้างดูดน้ำแล้วโอ้ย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  โอ้ยเอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ขอบคุณครับ เป็นยังไงโดนน้ำลายช้างโอ้ยโอ้ยดูดิดูดิ เลอะเลย ทุกคนหมอบก่อนเราเจอป้ายต่อไปครับคนเยอะมาก เราต้องสู้ให้ได้เรามีปืนแค่4กระบอกเองอะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยเย้ เย้ โอ้ น้องไบร์ทน้องไบร์ทข้างหน้าน่ะมีเด็กด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะรู้จักบริ้งค์ไบรท์ไหมจะมีใครรู้จักบริ้งค์ไบรท์หรือเปล่ามาครับเอาครับมาครับมาครับสู้เลยครับเอาอีกครับเอาอีก ยิงเร็วเร็วเร็วขับบ้านเร็วไปเร็วไปโอ้โหโอ้โหเขาอันใหญ่มากอะดูดิของเขาใหญ่มากอะโอ้ มีสายยางด้วยอะมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ โดนเลยครับโดนแน่ครับโดน
เคยดูบริ้งค์ไบรท์ไหม
อ้าวรู้จักเหรอครับรู้จักเปล่า รู้จักเปล่า นี่คนนี้ชื่ออะไร น้องบิงถูกน้องบิงถูกนี่ครับนี่ใครรู้จักใครรู้จักสแน็คแจ็ค ใช่ซองสีอะไร โอเคเอาไปครับ บ๊ายบายขอบคุณนะครับโอ้โหโอ้น้ำเย็นมากโอ้ โหน้ำเย็นมาก โอ้ น้ำเย็นมาก มาแล้วมาแล้ว ลุยเร็วลุยลุยโอ้โหคนนี้ยอมคนนี้แบบยอมแพ้เลยอ่ะยอมให้โดนยิงเลยอ่ะเอ้าเขาเอาน้ำเราแล้วอ๋อรู้จักเหรอ โอ้มีคนรู้จักบริ้งค์ไบรท์ด้วย ถ้าใครรู้จักเราจะแจกขนมขอบคุณครับครับ นี่กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย นี่เล่นกล้องด้วยเล่นกล้อง
เรารวมไปแล้ว
มารวมพลังรวมพลังหนึ่งสองเฮ้ ไป เอาอีกโอ้ยอะไรอ่ะหยุด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สุดท้ายทุกคนอย่าลืมกันนะสแน็คแจ็คสองรสชาติที่แตกต่างอร่อยเผ็ดมันสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินและสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มรับรองแตกต่างจากสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมแต่อร่อยไม่แพ้แน่นอนเปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย